หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่หลายๆคนรอคอยครับ ก็วันนี้ขออนุญาตพาท่านมาที่เมืองเชียงแสนครับ ชายแดนสามแผ่นดินนะครับ ก็ วันนี้วันอาทิตย์ ก็ เมืองเชียงแสนนี่ก็จะคึกคัก เป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่า ในวันนี้นะครับในตัวเมืองเชียงแสนเนี่ยนะครับ ก็จะมีตลาดนัดนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องจากฝั่งสปป.ลาวนะครับ ก็จะข้ามมานะครับ เดี๋ยว เราก็จะชมบรรยากาศโดยทั่วไปของ สภาพบ้านเมืองนะครับของเมืองเชียงแสนในวันนี้ก็ตามกันไปเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นสภาพของ ถนนที่อยู่ริมฝั่งโขงนะครับ ด้าน ขวามือนี่จะเป็นฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ที่เราเห็นด้านขวานี่ก็จะเป็นอาคารที่ทำการของ สำนักงานเจ้าท่า นะครับ แล้วก็ ถนนที่ตรงไปด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนน ที่มุ่งไปสู่ตัว ชุมชน ของอำเภอเชียงแสน นะครับ ซึ่ง บรรยากาศวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ที่ผม ได้ บอกกล่าวตั้งแต่แรกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ น่าจะมี พี่น้อง จากฝั่งสปป.ลาวนะครับ ข้ามมาว่าจะ มีบรรยากาศการค้าการขายเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็เห็นว่าช่วงนี้ทางเชียงแสนก็มีการ ปรับปรุงตัวเมืองนะฮะโดยเฉพาะ Riverfront นะครับ ก็คือ ระเบียงโขงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสภาพ บรรยากาศของตัวร้านค้าร้านขายนะครับ ขวามือนี้จะเป็นศูนย์จำหน่ายอาหารนะครับ ด้าน ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ วัดปงสนุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของกลุ่มของอาคารของร้านค้าร้านขายนะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านการขายของนะครับ ขายของส่งนะครับโดยส่วนใหญ่ไปขายของส่ง ทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ ก็ ถึงแม้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ก็ตามนะครับ ก็ ดูแล้วก็ยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจในช่วงนี้อาจก็ยัง ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับตรงขวามือที่เราเห็นมีการขนสินค้าลง ตรงนี้ก็จะเป็นท่าด่านศุลกากรนะครับ ที่เราเรียกว่าท่าสามล้อ เดี๋ยวเราก็จะมาดูบรรยากาศกันครับ ไปนี่อีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นสามแยก กลางเมืองเชียงแสนนะครับหากว่าเรา เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเป็นทางไปที่ จังหวัดเชียงรายหรือทางอำเภอแม่จันนะครับซึ่งถ้าเราตรงไปก็จะเป็นไปทางสามเหลี่ยมทองคำครับ ครับเดี๋ยวผมจะขับตรงไปทางสามเหลี่ยมทองคำนะครับแล้วก็จะหาที่จอดรถนะครับบริเวณแถวแถวหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาท่านเดินมาชม บรรยากาศภายในตัวเมืองว่าเป็นอย่างไรนะครับก็มีรถลาเยอะพอสมควรนะครับ ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนะ วันนี้ก็มี แผงลอยนะครับมา มาจำหน่ายสินค้าราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชน ครับด้านขวานี่ก็จะเป็น โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจอด ชมบริเวณหน้าเมืองนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจอดรถแล้วก็พาท่านชมบรรยากาศโดยทั่วไปครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับของ บริเวณหน้าเมืองเชียงแสนนะครับก็เป็นบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็เห็น รถลามากพอสมควรนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ผมกล่าวตั้งแต่แรกว่าวันนี้ในตัวอำเภอเชียงแสนนั้นนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ โดยทั่วไปนะครับ ตรงบริเวณหน้าเมืองเชียงแสนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ตรงริมฝั่งโขงกันครับก็ตามกันไปแล้วครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของบรรยากาศริมฝั่งโขงที่หน้าเมืองเชียงแสนนะครับซึ่งก็จะมี ระเบียงโขงนะครับพื้นที่ให้เรานั่งเล่นและชมวิวนะครับสองฝั่งโขงนะครับ ซึ่งเราก็เห็นตึกรามบ้านช่องที่อยู่ตรงหน้าเรา เยอะๆตรงโน้นนะครับอันนั้นก็จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ นะครับทางคนลาวจะเรียกทองคำว่าเป็นคำนะครับไม่มีคำว่าทองแต่ถ้าฝั่งทางไทยเราก็จะมีคำว่าทองคำนะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับเราก็จะเห็นเรือ ของนักท่องเที่ยวแล้วก็เรือขนส่งสินค้านะครับที่จอดอยู่บริเวณด้านหน้าเมืองเชียงแสนนะครับ ครับเดี๋ยวเราตามไปดูบริเวณ ตรงด่านว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามกันไปครับ
ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนบริเวณด่านพรมแดนไทยลาวนะครับซึ่งก็จะอยู่ตรงสามแยกพอดีครับ เราก็จะเห็นพี่น้องฝั่งจากสปป.ลาวครับกำลังซื้อข้าวซื้อของนะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะข้ามแดนกลับไปยังฝั่ง สปป.ลาวนะครับวันนี้ก็ พ่อค้าแม่ค้าฝั่งไทยเราก็ได้ขายของกันมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับสัปดาห์มีหนึ่งครั้งนะครับตลาดใหญ่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีการส่งออกสินค้าต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับที่ ท่าสามล้อซึ่งเป็นท่า ขนส่งนะหรือว่าท่าส่งออก สำหรับด่านศุลกากรนะวันนี้ก็จะมี บรรดากรรมกรนะครับที่มาขนของลงไปยังท่าเรือนะครับแล้วก็ขนส่งไปยังประเทศลาวนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่า คึกคักเป็นพิเศษนะครับก็ถ้าเศรษฐกิจดีนะครับการค้าขายดีนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องเราก็จะดีไปด้วยนะครับ เราก็อยากจะให้เศรษฐกิจของบ้านเมืองของเราดีนะครับเราก็ต้องช่วยกันนะครับ วันนี้ก็ดีใจแทนพี่น้องชาวเชียงแสนครับ ก็เห็นการค้าการขายการลงทุนนะครับ เมืองชายแดนของเรานะครับก็ต้องพึ่งพาการค้าชายแดนเป็นสำคัญนะครับ สำหรับท่าแห่งนี้ก็จะติด ใกล้เคียงกับท่าขนส่งผู้โดยสารนะครับซึ่งการข้ามแดนตรงจุดนี้ที่ผมบอกกล่าวไว้แล้วว่าเราจะใช้ เพียง border pass เท่านั้นนะครับเรือข้ามฟากก็คนละเจ็ดสิบบาทครับเดี๋ยวตามไปดูส่วนอื่นอีกครับ
ครับส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณสามแยก ตรงกลางเมืองเชียงแสนเลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นป้ายนะครับ สุดแดนไทยที่ริมโขงเมืองเชียงแสนนะครับ ซึ่งตรงหน้าของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็น จุดผ่านแดนถาวรไทยลาว นะครับซึ่ง จุดดังกล่าวนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดผ่านแดนเฉพาะคนไทยและคนลาวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเอกสารการผ่านแดนตรงจุดนี้เราจะใช้ได้เฉพาะ border pass เท่านั้นนะครับสำหรับคนลาวก็จะต้องใช้เอกสารการผ่านแดนเป็น border pass เช่นกันนะครับสำหรับคนไทยก็สามารถที่จะไปทำเอกสารได้ณที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนะครับจากจุดดังกล่าวนั้นนะครับเป็นจุดข้ามแดนที่จะไปยังเมืองต้นผึ้งนะครับหรือเมืองหรือหมู่บ้านอื่นๆนะครับที่อยู่ริมฝั่งโขงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เห็นพี่น้องชาวฝั่งสปป.ลาวนะครับข้ามมาเยอะมากพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการค้าการขาย โดยทั่วไปของวันนี้นะครับเราก็เห็น ร้านค้าร้านขายมากพอสมควรนะครับเราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อชมบรรยากาศภายในตัวเมืองเชียงแสนครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าตลาดของ เมืองเชียงแสนนะครับซึ่งเราก็เห็น รถบัสสีเขียวนะครับซึ่งก็เป็นรถโดยสารประจำทางที่จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายแล้วก็ผ่านอำเภอแม่จันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ กลางเมืองเชียงแสนในวันนี้นะครับเรา ก็เห็น รถลา ก็มากพอสมควรนะครับบรรยากาศการค้าการขายวันนี้นะครับ ก็คึกคักพอสมควรที่ผมกล่าวตั้งแต่แรกว่า เชียงแสนนะครับในวันอาทิตย์นั้นนะครับ ก็จะมีผู้คนเข้ามาจับจ่ายสินค้า มากพอสมควรนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไป เราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อชมบรรยากาศของเมืองเชียงแสนในวันนี้นะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็จะมี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบห้านะครับที่เป็นโรงเรียนประจำ ตัวอำเภอเชียงแสนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตลาดสด นะครับ เราก็เห็นร้านค้าร้านขายมากมายพอสมควรนะครับ ที่เราเห็นขณะนี้นะครับ นี่ก็เป็นร้านค้ามีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รถเมล์เขียวนี่น่าจะมาจาก จากเชียงรายนะครับ ครับเดี๋ยวตามไปดูส่วนอื่นๆอีกครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดสดกลางเมืองเชียงแสนเลยนะครับก็มีป้ายด้านหน้าว่าตลาดสดเชียงแสนซึ่งมีการปรับปรุงใหม่นะครับ วันนี้ก็รถลาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ติดตลาดนี้ก็จะมีร้านสะดวกซื้อทั้งสองร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ร้านโลตัส โกเฟรสนะครับ ก็มีร้านทอง ธนาคารไทยพาณิชย์ติดอยู่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศการค้าการขายของเมืองเชียงแสนวันอาทิตย์ ก็ ถือว่าคึกคักพอสมควรครับวันนี้ที่เชียงแสน ทุกๆวันอาทิตย์นะครับเนื่องจากว่า พี่น้องจากฝั่งสปป.ลาวก็จะข้ามมา จับจ่ายซื้อขายซื้อของ ต่างๆนะครับก็ วันนี้พาท่าน เดินชมตัวเมือง นะครับดูการค้าการขายอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงด้านหน้าก็จะเป็นสี่แยกแล้วก็จะมีตลาดนัดด้วยนะครับเดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศโดยทั่วไปครับ ครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นสี่แยกกลางเมืองเชียงแสนนะครับ ซึ่งตรงสี่แยกนี้นะครับทุกๆวันอาทิตย์ ก็จะมีตลาดนัดนะครับการค้าการขาย นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็จะถือโอกาสนำสินค้าต่างๆเข้ามาขายใน บริเวณตลาดนัดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสี่แยกใหญ่กลางเมืองเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็ผู้คนก็ มากพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ การค้าการขายในวันนี้นะครับ ที่อำเภอเชียงแสนนะครับ ก็ถือว่าคึกคักนะครับ เศรษฐกิจดีก็ปากท้องดีไปด้วยนะครับ ก็ มาเชียงแสนแล้วก็พยายามหาโอกาสนะครับ มาวันอาทิตย์ นะครับ เราจะได้เห็นบรรยากาศการค้าการขายของตัวเมืองเชียงแสนนะครับ ก็เมืองเชียงแสนแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมทองคำหรือวัดวาอารามต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาท่านไป เดินชมบรรยากาศที่ ตลาดวันอาทิตย์กันว่ามีการค้าการขายอะไรบ้างตามกันไปครับ